djsr.com.
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน21 มิถุนาผม
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยว
มาพาน
พ่ อหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห วายพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟ เอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเอ๋ยนางเอ๋ยนาง เอ๋ย ไม่ได้โม้ อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันและมีไอ้นี่ไอ้นั่นเหมือนกันทั่วไป
เดี๋ยว พ่อ